เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มัสมั่นของเราค่ะ แกงมัสมั่นเพิ่มความหอมอบอวลด้วยเครื่องเทศนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับแนนที่บ้านยายเป๊อะอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแนนจะมาทำแกงมัสมั่นไก่ค่ะ แนนเตรียมวัตถุดิบเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าสูตรนี้เป็นสูตรที่เพิ่มความหอมให้กับแกงมัสมั่นของเราไปดูวัตถุดิบด้วยกันเลยค่ะ เราก็เตรียมเสร็จแล้วนะคะสำหรับเครื่องแกงและวัตถุดิบ ของแกงมัสมั่นของเราค่ะ เรามาดูวัตถุดิบกำมังแรกนี้เลยค่ะ มันฝรั่งนะคะ หั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆประมาณนี้ค่ะ แล้วก็แครอทก็หั่นชิ้นใหญ่เหมือนกัน ถ้าหากว่าไม่ใส่ก็ได้นะคะ แครอทพอดีเหลือในตู้เย็นหัวหนึ่งก็เลยใส่ไปเลยค่ะ มีไก่ค่ะ วันนี้แนนจะใช้ไก่ช่วงน่องแล้วก็เป็นช่วงเนื้อติดสะโพกนะคะ กะทิค่ะ หัวกะทิ อันนี้เป็นหัวกะทิที่แนนเหลือไว้เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ แช่แข็งเอาไว้ เขายังไม่ละลายดี ก็จะเป็นประมาณนี้แต่ใช้ได้ค่ะ แล้วก็หางกะทิค่ะ หางกะทิก็แช่แข็งไว้เหมือนกัน แต่ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ยังไม่เสียนะ มีน้ำมะขามเปียก ถั่วค่ะ แนนใช้ถั่วลูกไก่นะคะ หรือว่าถั่วชิกพี ถ้าหากว่าไม่มีก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็เป็นใส่เป็นถั่ว ลิสงแทนได้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นเครื่องเทศต่างๆที่ต้องใช้นะคะ ก็จะมีโป๊ยกั๊ก มีลูกกระวาน เม็ดผักชีนะคะ แล้วก็นี่เลยค่ะ เครื่องปรุงของเราก็จะมีน้ำตาลปี๊บค่ะ เกลือ น้ำตาล น้ำปลาค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นพริกแกงสำเร็จค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำด้วยกันเลยจ้า เราจะใส่กะทิเข้าไปนิดเดียวนะคะ แค่พอผัดเครื่องแกงเท่านั้นเองค่ะ ส่วนกะทิที่เหลือเนี่ย หัวกะทิที่เหลือเดี๋ยวไปใส่อีกทีนึงที่หลังค่ะ พอกะทิเดือดแล้วใส่เครื่องแกงไปเลยค่ะ ใส่พริกแกงไปเลย แล้วก็ตามด้วย โป๊ยกั๊กค่ะ แนนจะใส่อบเชยไป2ท่อนนะคะ แล้วก็มีลูกกระวานแล้วก็เม็ดผักชีอีกนิดนึง สูตรนี้จะเป็นสูตรที่เพิ่มความหอมให้กับเครื่องแกงค่ะ ดูสิคะแค่นี้ก็แบบน่าทานแล้วอะ ถ้าหากเพื่อนๆไม่ชอบกลิ่นเครื่องเทศที่แรงๆก็ ไม่ต้องใส่เพิ่มไปก็ได้นะคะ เพราะว่าด้วยตัวเครื่องแกงของเขาก็จะมีพวกนี้อยู่แล้วแหละ แต่ว่าแนนเพิ่มความหอมไปเท่านั้นเองก็เลยใส่เพิ่มเข้าไป ขั้นตอนต่อไปก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ ไก่ที่เราล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เกลือเข้าไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยวรอให้ไก่สุกอีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปเคี่ยวในหม้อด้วยกันค่ะ แนนก็เปลี่ยนใส่หม้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนในการเคี่ยวค่ะ แนนใส่หางกะทิไปค่ะ เมื่อหางกะทิที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เริ่มเดือดแล้วก็ใส่มันฝรั่งลงไปเลยค่ะ มันฝรั่งแครอทแล้วก็หอม ที่เราหั่นไว้เมื่อสักครู่นี้ใส่ไปเลย แล้วก็ปรุงรสได้เลยนะคะ เราจะใส่น้ำตาลปี๊บ โอ้ยเหนียวเหลือเกิน น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็น้ำปลา แล้วก็น้ำมะขามเปียก แล้วก็ใส่ถั่วชิกพีไปค่ะ เมื่อกี้แนนลืมค่ะ วางอยู่ข้างๆแท้ๆใส่ไปเลย ไม่มีก็ใส่ถั่วลิสงได้นะคะ อันนี้เราใส่ถั่วลูกไก่ไป เม็ดเขาจะคล้ายๆกับลูกกระวานเลยเนาะ <laughs> แล้วก็หัวกะทิที่เหลือเอาไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่อีกทีนึงขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งไฟจนกว่าจะเดือดนะคะ ในเมื่อเดือดแล้ว เดี๋ยวเราจะเบาไฟนิดนึงค่ะ ตุ๋นเอาไว้อีก1ชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ผ่านไปแล้วประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เราก็ใส่หัวกะทิไปเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอให้หัวกะทิเขาเดือดก็เป็นอันใช้ได้ แต่ว่า ท่านผู้ชมก็ต้องปรุงอีกรอบหนึ่งนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้แนนลองชิมดู แล้วด้วยตัวมันฝรั่งเนี่ยเขาจะดูดความเค็มดูดรสชาติของเครื่องปรุงครั้งแรกไป เราก็ปรุงอีกรอบหนึ่งรสชาติก็ตามใจชอบเลยค่ะ ให้ออกรสชาติหวานเค็ม แล้วก็ เปรี้ยวนี่ไม่ให้ออกรสชาติเปรี้ยวนะคะ เพราะว่าเราใส่ ความเปรี้ยวไปเพื่อความกลมกล่อมเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงตอนหัวกะทิเดือดค่ะ หัวกะทิที่เราใส่ไปเมื่อสักครู่นี้ก็เดือดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวแนนจะปิดไฟนะคะ แล้วก็ทิ้งเอาไว้1คืน แล้วพรุ่งนี้เช้าแนนจะมาอุ่นอีกรอบหนึ่ง การที่เราทิ้งเอาไว้1คืนเนี่ยจะเพิ่มความอร่อยให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงจะเข้ารสเข้าไปในเนื้อไก่และเข้าไปในมันฝรั่งค่ะ เดี๋ยวแนนจะทำทานกับโรตีนะคะ เดี๋ยวแนนจะแปะวิธีการทำแผ่นโรตีเอาไว้ด้านล่างค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มัสมั่นของเราค่ะ แกงมัสมั่นเพิ่มความหอมอบอวลด้วยเครื่องเทศนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าทานใช่ไหมคะ ทานคู่กับโรตีค่ะ เป็นโรตีชินนามอนนะคะ เดี๋ยวแนนจะแปะสูตรกับโรตีอันนี้เอาไว้ด้านล่างให้นะคะ โอ้ยน่าทานมากเลยค่ะ เดี๋ยวแนนขอตัวไปทานก่อนนะคะ เพื่อนๆลองทำตามดูนะคะ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดแชร์ให้ด้วยจ้า และอย่าลืมกดติดตามให้แนนด้วยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบาย